เอ๊ะทำอะไรครับ
ไม่บอก <laughs> อ๋อกำลังดูเสื้อ
หืม
seasonal อยู่ค่ะ
โอ้โห
กำลังไปสั่งซื้ออยู่ค่ะ
โอ้โห ขายของเก่ง ขายของเก่งมาก
ขายยังไงคะ ขายดีไหมคะเมื่อวาน
โอ้โห ต้องบอกว่าขายดีมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนกันเยอะแยะมากมายเลย ต้องบอกว่า ใกล้ที่จะแบบ หมดแล้วนะ อันนี้ โอ้โห ต้องบอกว่า
ต้องรีบสั่ง
จำนวนจำกัดจริงๆนะครับ
เลย
ต้องบอกว่าของใกล้หมดแล้วนะครับ
ใช่
เราเปิดมาเมื่อวานวัดแรก โอ้โห ดีใจมากๆ เห็นยอดเข้ามานะครับ คนที่แบบว่ามาถาม ไซส์นั้นไซส์นี้ โอ้โห ดีใจมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆ
ค่ะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะคะ seasonal นะคะ
โอ้โหนั่นละขายของเก่งมาก
เดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวบน rooftop อีก ทำอะไรเซอร์ไพรส์พี่ตรงบ้าง ปิดตาไว้นะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆที่แบบว่าโอ้ส่งของขวัญมาให้ก่อนวันเกิดนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆดีใจจริง ๆ ของพวกนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นกำลังใจหนึ่งที่แบบว่าจะทำให้ผมนั้นพัฒนาตัวเองเนี่ยต่อไป แล้วก็อยากจะสร้างผลงานดีๆ ให้ทุกคนได้ติดตามให้ทุกคนได้แบบชื่นชอบนะครับ ก็ โอ้ดีใจมากๆ ขอบคุณนะครับ ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สิ่งใดที่ทุกคนให้มา ผมจะเอาไปใช้ ให้คุ้มค่าให้ได้ผลสูงสุดนะครับ แล้วก็ โหดีใจมากๆ ก็ขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะครับ ขอบคุณครับ